สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆนะคะ จะเป็นการพับแบบปลาตะเพียนตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ เหมาะมากสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์2หรือว่า 12 มิลนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนตรงนี้ก็ตามชอบกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 18 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ จากนั้นนะคะจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับครึ่งจับปลายริบบิ้นนะคะ ประกบเข้าหากันต่อมาตรงมุมโค้งหรือว่ามุมพับตรงนี้นะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเราแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้นเหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 เมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะนำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายค่ะ เส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะฐาน 4 แบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน จากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ ให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย พับไปขวา แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงเส้นที่ 1 ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของทุกมุมนะคะ เริ่มต้นการสอดค่ะ เส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าในรอบนี้นะคะ จะมีริบบิ้นเส้นสั้นและเส้นยาวนะคะ ให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นที่เป็นเส้นสั้นทั้ง4มุมออกทุกเส้นเลยค่ะ โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มต้นตัดจากเส้นไหนก่อนตรงนี้ก็ตามถนัดกันเลยค่ะ เมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ ในรอบนี้นะคะ เราจะทำการสอดเส้นริบบิ้นเก็บ2เส้น โดยเส้นที่1ค่ะจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ ให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็เส้นที่2นะคะ ก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายด้านบน สอดไปทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ และต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆจับแนวเหรียญให้หมุนไปทางด้านซ้าย1ครั้ง สังเกตปลายเส้นริบบิ้นจะชี้ขึ้นด้านบนแล้วก็ลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะทำการตัดในส่วนของครีบหรือว่ากระโดงแล้วก็หางของเขาค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ปาจะตัดตรงส่วนของ2เส้นด้านล่างก่อน ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะตัดให้เป็นมุมโค้งมุมเว้าแบบไหน สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ จะตัดสั้นตัดยาวตรงนี้ก็ตามถนัดค่ะ เริ่มต้นการทำปาก็จะตัดตรงส่วนของกระโดงของเขาก่อนค่ะ จัดระยะให้ได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปาก็จะตัดได้ในลักษณะนี้ แล้วก็ในส่วนของหางก็เช่นเดียวกันค่ะ จะตัดสั้นตัดยาวก็ตามชอบกันเลย และส่วนด้านบนเหมือนกันค่ะ ตัดในลักษณะเดียวกันนะคะ เราก็พลิกกลับด้านก่อนค่ะ จากนั้นก็ตัดในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของปลาตะเพียนตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ